สวัสดีค่ะ โค้ชชนินะคะ จากประเทศสเปนนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่เจอปัญหาภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ ล้วนเจอวิกฤตเหมือนกันเนาะนะคะและชนิเชื่อว่านะคะ ทุกท่านนะคะต้องการ 3 สิ่งนี้แน่นอนนั่นก็คือ 1 นะคะ อิสรภาพเรื่องของเวลา 2 อิสรภาพเรื่องของการเงิน 3 นะคะ อิสรภาพในการใช้ชีวิตนั่นนะคะ ทั้ง 3 สิ่งนะจะตามมาด้วยสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราได้ถามตัวเองหรือยังคะว่าเรามีครบทั้ง 3 สิ่งนี้หรือยังนะถ้ายังไม่มีเมื่อไหร่คะ นะถ้านะคะท่านนะคะทุกท่านนะคะเจอปัญหาอยู่นะคะว่าเอ้ยจะปลดล็อกนะคะ กับสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยนะแล้วก็อยากมีอิสรภาพเนี่ยอยากใช้เวลาแค่ช่วงหนึ่งนะคะของชีวิตนะคะเพื่อให้มีเงินใช้ไปตลอดชีวิตเนี่ยทำยังไงนะคะวันนี้นะคะโค้ชชนิอยากจะแนะนำนะคะธุรกิจนะคะอินดีมที่โค้ชชนิทำอยู่นะคะธุรกิจอินดีมนะคะทำง่ายๆเลยนะคะธุรกิจอินดีมเราเป็นเพียงผู้บริโภคและประชาสัมพันธ์ออกเท่านั้นเองนะคะทุกคนทั่วโลกนะคะล้วนแล้วต้องกินต้องใช้ถูกไหมคะ นะคะ มีสูตรนะคะสำเร็จนะคะในการทำธุรกิจอินดีมให้ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆก็คือนะคะ1นะคะเริ่มนะคะก็คือเอาตัวเราเองนะคะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะแล้วก็เรียนรู้นะคะ2นะคะประชาสัมพันธ์ออกนะคะอย่างน้อย2คนนะคะซ้าย1คนขวา1คนนะคะเท่ากับเราทำงานนะคะกับ2ทีมนี้นะคะแล้วก็2ท่านนั้นนะเขาก็อยากประชาสัมพันธ์ออกเหมือนกันใช่ไหมคะเห็นไหมคะมันเกิดนะคะคานผลแรงขึ้นเนาะ3ก็คือตามนะคะที่อย่างที่บอกตาม2คนเนี้ยให้ทำเหมือนเรานะคะแล้วก็4ก็คือเติบโตไปด้วยกันนะเท่านั้นเองเนาะ การช่วยทำงานนะคะ2ทีมเนี้ยตรงนี้นะคะสามารถสร้างรายได้สูงสุดนะคะถึง 40,000 บาทต่อวันเลยนะคะถ้าวันนี้พี่บอกว่าเอ้ยทำออนไลน์ไม่เป็นแล้วโค้ชชนิอยู่ต่างประเทศจะทำยังไงนะคะไม่ต้องห่วงตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าเรามีทีมงานทั่วโลกเลยนะคะพี่สามารถเลือกที่จะนะคะประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์นะคะเราก็มีทีมออนไลน์นะคะที่จะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ training ให้ว่าทำยังไงนะคะถ้าพี่ชอบนะคะออฟไลน์ไม่อยากไปทำออนไลน์ไม่เก่งเลยหรือ IT ไม่รู้เรื่องนะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะเลือกตามไลฟ์สไตล์ของพี่ได้เลยนะคะก็เลือกนะคะเป็นออฟไลน์นะคะแนะนำให้คนที่เรารู้จักนะคะเราก็จะมีทีมออฟไลน์นะคะที่จะมาช่วย training ตรงนี้ให้นะคะ ก็เอาง่ายๆคือมีที่ปรึกษานะคะ จับมือทำนะคะ จนกว่าพี่จะทำเองเป็นนะคะ แล้วเรามาสร้างเนาะ passive income ไปด้วยกันนะคะ ก็คือระบบเงินไหลมาสร้างท่อเงินไหลนะคะ ไปด้วยกันเนาะใช้เวลาเพียงนะคะ 3-5 ปีนะคะ อย่างมากนะคะ แล้วออกไปใช้ชีวิตกันคุ้มไหมคะชนีคิดว่าคุ้มนะคะ แล้วตอนนี้นะคะชนีเข้ามาทำธุรกิจอินดี1ปีครึ่งนะคะ สามารถสร้าง passive income ตรงนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็มีทีมงานอย่างที่บอกนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะเนาะแล้วมีคนอีกมากมายนะคะ บนโลกใบนี้ที่เขายังไม่รู้จักนะคะ ธุรกิจนี้นะคะ เรามาเป็นนะคะ แสงสว่างปลายอุโมงค์เรามาเป็นนะคะ ตะเกียงนะคะที่จะจุดนะแสงสว่าง อันนี้ไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันดีไหมคะนะถ้าสนใจนะคะ สามารถนะคะ ติดต่อช่องทางนะคะที่ให้ไว้นะคะนะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานนะคะ แล้วก็หรือโค้ชชนีเองนะคะ จะให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ